ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ เราก็จะมาอัปเดตตัวละครสายฟรีวันที่ 11 ตอนนี้ก็มีพลังคะแนนขึ้น 200,000 แล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับศึก 4 สำนักกันด้วย ที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับของรางวัลคุ้มค่าแบบสุดๆ แค่เพียงร่วมเล่นนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย และสำหรับช่วงนี้ทางร้าน PowerPay เขามีโปรโมชั่นของเกม 7 Night 2 Heavenly Sword R อย่างแพ็คใหญ่ 3,200 ก็จะเหลือแค่ 2,290 เท่านั้น ถูกแบบสุดๆ และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัประยุทธ์วิญญาณจารย์ Ragnarok X Next Generation Genshin Impact อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างสามารถสอบถามได้ที่เพจ PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกอยากเติมเกมนึกถึง PowerPay ในวันที่ 11 นี้นะครับตัวละครของผมก็อยู่ที่เลเวล 42 อย่างที่เกริ่นนะครับว่าตัวละครเนี่ยจะไม่สามารถขึ้น 43 ได้ ก็ทำให้เพชรที่เราต้องใช้วันนี้จะค่อนข้างขาดอย่างมากเลยนะครับในส่วนของอันดับที่อยู่นะปัจจุบันนะ ผมก็จะอยู่อันดับที่ 35 นะครับอาจตกลงมานิดหน่อย และเห็นมีเพื่อนๆถามนะครับว่าผมเล่นอยู่เซิร์ฟไหนณตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟหงไฟกัน 7 ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเกี่ยวกับสงครามศึก 4 สำนัก เดี๋ยวเรามารับของในจดหมาย หลังจากที่เสร็จสิ้นกิจกรรม 4 สำนักกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับสำนักที่ผมอยู่นะครับจะอยู่ในโซน A และเป็นอันดับหนึ่งของโซน A ของรางวัลที่ได้รับนะครับก็จะมีหีบกระดูกราชาศึกค่าย A ในนี้นะครับเขาก็จะสุ่มชิปกระดูกวิญญาณ 20 ชิปหรือ 40 ชิป ถ้าดวงดีก็อาจจะได้ 40 ชิปเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นหยกกระดูกสีส้มได้มา 5 ชิ้นนะครับแล้วก็วงแหวน 35,000 ปีได้มา 1 วงด้วยกัน แล้วก็ได้แต้มค่าอุทิศอีก 1,500 อ่ะก็กดรับมานะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลตำแหน่งที่ผมทำคะแนนได้นะครับ ก็จะอยู่ที่เลเวล 4 ก็ทำให้ได้วงแหวน 30,000 ปีนะครับ อีก 1 วงด้วยกัน บวกเงินอีก 70,000 ก็รับมาเลยแล้วกันนะครับผม ส่วนของขวัญนะครับ ชิปเศษที่ผมได้มาใช่ไหมก่อนหน้านี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ แสดงว่าผมได้เพิ่มมาอีกแค่ 20 ชิปเศษ เกลือจะจัดอ่ะผสมดูฮะ ผมจะได้เอ้ย ได้แขนอยู่นะ ของสายโจมตีหนักด้วย ถือว่าดีเลยนะครับเนี่ย ก็เอาไปเพิ่มพลังได้อีกเล็กน้อย อ๋อ ผมใส่อยู่ 10,000 ปี แต่เป็นระดับ SR ตอนนี้ได้ SSR แล้ว ว้าว ก็ได้ผลของเซตด้วย ส่วนวงแหวนเนี่ยผมก็จะใส่ 35,000 ปีนะครับ ให้ตัวหมาหงจิ้นเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เอาเป็นโซนแมงป่องเนาะ แปลงไปดูซับ บึ้ม แต่พลังเครื่องมือมาอีก 900 อันนี้ผมได้ออฟอะไรเนี่ย อย่าเป็นเลือดนะ ขอเป็นโจมตีฟึบอุ้ย crit damage crit damage จะให้ค่าพลังค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วน 30,000 ปีเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ริวเออร์ลงแล้วกันเนาะ ก็จะเลือกเป็นวงแหวนแมลงชั่ว ตรงนี้นะครับ บึ้ม ขอโจมตี ฟึบเอ้ยโอ้โหได้โจมตีด้วยนะครับถือว่าเด็ดเพราะเราจะเอาโจมตีหลักๆส่วนผลของ 25,000 ปีก็ต้องทำให้ตัวละคร4ดาวก่อนนะครับถึงจะเกิดผลแต่ตอนนี้พลังของตัวละครเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ ดูซิอันดับเพิ่มขึ้นไหมเฮ้ยผมกลับมาอยู่อันดับ34เหมือนเดิมแล้วนะครับถัดมามาดูในส่วนของกิจกรรมศึก4สำนักในกิจกรรมนี้นะครับเขาก็จะเปิดทุกวันพุธและวันเสาร์จะมีช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึง 3 ทุ่มแต่ในช่วง 10 โมงถึง 2 ทุ่มนี้นะครับเขาจะเป็นช่วงเตรียมตัวเขาจะให้เราเนี่ยเอาตัวละครไปวางตามค่ายต่างๆในช่วงแรกเราก็จะมีอยู่4ป้อมด้วยกันโดยพื้นฐานแล้วมาถึงเริ่มต้นถ้าเราเอาตัวละครไปฝังไว้ในป้อมเราก็จะเสียค่าปลุกใจ20แต่เราก็จะได้ค่าอุทิศ360ฉะนั้นเราต้องไปเลือกดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาทีมของเราไปวางไว้ในป้อมไหนหรือเราจะวางไว้ในป้อมหลักอย่างเดียวก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาป้องกันใช่ไหมแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาการต่อสู้จริงๆนะครับจะเป็นช่วง2ทุ่มถึง3ทุ่มจะมีระยะเวลา1ชั่วโมงด้วยกันในการตีเมืองหลังจากที่เราเอาตัวละครเนี่ยไปวางไว้ในป้อมต่างๆแล้วใช่ไหมครับถ้าเราอยากตีสำนักอื่นๆเราก็ต้องตีป้อมที่ NPC อยู่ก่อนป้อมไหนที่เป็นสีขาวอ่ะต้องเคลียร์ป้อมพวกนั้นนะครับให้เป็นสีของเราและเราถึงจะสามารถเจาะเข้าไปตีสีของสำนักอื่นได้การวางคนป้องกันป้อมในแต่ละป้อมต้องดูว่าเขาจะวางป้องกันเยอะขนาดไหนบางสำนักอาจจะวางน้อยบางสำนักอาจจะวางเยอะส่วนจำนวนในการตีนะครับขึ้นอยู่กับค่าปลุกใจตอนที่เราเอาตัวละครลงป้องกันป้อมเราจะเสียค่าปลุกใจ20แต่ถ้าเราจะทำการโจมตีป้อมหรือค่ายเราจะเสียค่าปลุกใจรอบละ10แล้วก็ถ้าเราสามารถสังหารคนในค่ายได้นะครับก็จะได้รับค่าอุทิศ360ถ้าคิดว่าสำนักเราแน่พอนะครับเราก็ไม่ต้องเอาตัวละครของเราลงทีมป้องกันค่ายเราก็จะได้รอบในการโจมตีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าถ้าเราโจมตีค่ายชนะอย่างที่เกิดว่าจะได้360ค่าอุทิศแต่ถ้าเราป้องกันป้อมเราเสียค่าปลุกใจ20เราก็จะได้รับ360เช่นกันฉะนั้นถ้าเราตีชนะ2รอบค่าอุทิศที่เราได้ก็จะเป็น720ซึ่งแน่นอนมันเยอะมากกว่าป้องกันนะครับแต่ถ้าเราวางตัวละครป้องกันค่ายไว้แล้วเวลานั้นเราสามารถถอดตัวละครออกมาได้นะครับเป็นการถอยเราก็จะได้ค่าปลุกใจคืนมาแต่แต้มค่าอุทิศเนี่ยเราก็จะลดลงไปแต่การถอดตัวละครแบบนี้นะครับถ้าค่ายที่เราอยู่มีแค่เราคนเดียวที่เป็นคนกันค่ายก็จะไม่สามารถถอดตัวละครออกมาได้คืออย่างน้อยๆต้องมีคนกันค่ายสัก1คนนะครับเป็นอย่างต่ำนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ให้เพื่อนๆในสมาชิกกิลด์ช่วยกันตีค่ายเพื่อขยายเขตแดนยิ่งเรามีค่ายเยอะเราก็จะได้ค่าอำนาจในศึก4สำนักมากยิ่งขึ้นคือการที่เราจะเป็นหนึ่งในศึก4สำนักเราต้องมีค่าอำนาจมากที่สุดศึก4สำนักหลักๆเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับการที่เรายึดค่ายค่ายเยอะก็จะชนะไปอะไรประมาณนั้นสำคัญเลยก็คือต้องมีเพื่อนๆในสำนักเนี่ยเล่นกันค่อนข้างเยอะหน่อยครับแต่ผมว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่มันมากๆเลยนะแล้วก็ของรางวัลที่เราจะได้รับนะครับอย่างที่ผมรับไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นพวกวงแหวน 35,000 ปีวงแหวน 30,000 ปีอันนี้เป็นแค่โซนในสนามรบ A ของการเปิดเซิร์ฟวันที่ 11 ถ้าสำนักของเราอยู่ในโซนสูงขึ้น ของรางวัลที่ได้ก็จะยิ่งเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ของรางวัลเขาจะมีแยกเป็น 3 แบบ แบบแรกนะครับก็จะเป็นของรางวัลสำนักประมูล ในตลาดร้านค้าประมูลก็จะมีพวกกระดูก 10,000 ปี มาให้เราร่วมประมูลนะครับ มีวงแหวน มีชิปเศษ มีหยกกระดูกสีส้ม และถ้าเป็นสนามรบ S อันดับ 2 ถึงอันดับ 4 ก็ยังมีกระดูกระดับ SSR มาให้เราร่วมประมูลอยู่ แล้วก็จะเป็นพวกวงแหวน 35,000 ปี ที่มีประมูลนะครับ แต่จะไม่มีชิปเศษ ส่วนถ้าเป็นสนามรบถัดมา สนามรบ A ของที่มีมาให้ประมูลนะครับ ก็จะเป็นพวกวงแหวน 30,000 ปี ชิปเศษกระดูกวิญญาณระดับ SSR แต่จะไม่มีกระดูกเป็นชิ้นนะครับ อันดับ 2 ถึงอันดับ 4 ก็จะไม่มีชิปเศษ ของมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงด้วยเนาะ ส่วนถ้าเป็นสนามรบ B ของก็จะเหมือนกับสนามรบ A เลยนะครับ แต่อาจจะต่างกันที่จำนวน ส่วนใหญ่ของรางวัลประมูลเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ประมูลกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเพชรช่วงนี้ไม่เหลือ เพราะในการเล่นกิจกรรมศึกสี่สำนักถ้าจะให้มันนะ อย่างน้อยๆนะครับควรที่จะต้องเตรียมเพชร500 เพชรเป็นอย่างน้อย ฉะนั้นเรามาดูของรางวัลแบบที่ 2 ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นของรางวัลของสมาชิกสำนัก อันนี้จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้รับแบบแน่นอน ของรางวัลสำหรับสนามรบ S เราจะได้รับชิปเศษ กระดูกวิญญาณ 20 อัน ถึง 3 กล่องเรียกเป็นกล่องได้ไหมเพราะเวลานั้นเราก็ต้องไปกดเปิดใช้งาน แล้วก็จะเป็นพวกกระดูกหยกสีส้มอีก 6 ชิ้นด้วยกันนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีวงแหวน 35,000 ปี และก็ค่าอุทิศนะครับ และถ้าเป็นอันดับ 2 ในสนามรบ S ชิปเศษเนี่ยก็จะถูกลดจำนวน แล้วก็จำนวนปีของวงแหวนเนี่ยก็จะถูกลดลงเหลือแค่ 30,000 ปี ค่าอุทิศก็จะลดลงนิดหน่อย แต่ผมว่าแค่เข้าร่วมสนามรบ S นะ ชิปเศษกระดูกวิญญาณเนี่ยอย่างน้อยๆก็ได้ 40 ชิปเศษแล้วนะครับ ค่าอุทิศก็ได้อีก 900 และในส่วนของสนามรบ A ถ้าเป็นอันดับหนึ่งก็จะได้เป็นหีบกระดูกราชาศึกค่าย A ในนี้ก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับ 20 ชิปเศษ หรือจะเป็น 40 ชิปเศษ อย่างที่ผมได้มาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ 20 ชิปเศษโคตรเกลือ ส่วนหยกกระดูกสีส้มเราก็จะได้มา 5 ชิ้น แล้วก็วงแหวน 35,000 ปียังดีนะเนี่ยที่ของรางวัลสนามรบ A ยังได้เป็นวงแหวน 35,000 ปี และค่าอุทิศนี่ 1,500 เลยนะครับ ก็จะมากกว่าอันดับ 2 ในสนามรบ S UA นี่ก็ไม่แย่เหมือนกันนะครับ ถ้าได้ที่ 1 ส่วนถ้าอันดับ 2 ในสนามรบ A ของรางวัลก็จะได้ลดลงมาหน่อย ในส่วนของวงแหวนและก็ค่าอุทิศ จริงๆแค่เข้าร่วม A นี่ก็ได้ของรางวัลเยอะแล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นสนามรบ B จากเดิมที่เราจะได้เป็นกล่องสีม่วง เราก็จะได้เป็นกล่องสีฟ้าแทน ของในนี้ก็มีโอกาสได้ทั้ง 20 และก็ 40 ถ้าผมเปิดยังไงก็ได้ 20 เหมือนกัน เกลือเหมือนกัน อันที่น้อยลงมาก็จะเป็นในส่วนของกระดูกนะครับ ส่วนวงแหวนเนี่ยก็ยังอยู่ที่ 35,000 ปีอยู่นะ แล้วก็ค่าอุทิศนี่ได้ถึงมัน4เลยนะครับ ถ้าเป็นอันดับหนึ่งในแต่ละสายของที่ได้เนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างดี ต่อให้เป็นสนามรบ C ก็ตาม เพราะวงแหวนที่เราได้นะฮะก็จะเป็น 35,000 ปี แต่แค่จำนวนกระดูกที่เราได้นะครับจะลดลงมาเท่านั้นเอง ส่วนของรางวัลแบบที่3นะฮะก็จะเป็นของรางวัลตำแหน่งผู้เล่น แค่เข้าร่วมค่าพิชิตศูนย์ขึ้นไปนะครับก็จะได้รับเงิน 10,000 ส่วนถ้าเราจะเป็นตำแหน่งที่2ต้องมีค่าพิชิตอย่างน้อยนะครับ 1,080 ของรางวัลที่เราได้ก็จะเป็นวงแหวน 25,000 ปี และถ้าเป็นตำแหน่งที่ 3 ค่าพิชิตต้องมี 8,165 เราก็จะได้วงแหวน 25,000 ปี แล้วก็ได้แต้มอุทิศมาอีกนิดหน่อยนะครับส่วนถ้าเป็นตำแหน่งที่ 4 เราต้องมีค่าพิชิต 4,900 เราก็จะได้รับวงแหวน 30,000 ปี ส่วนถ้าเราจะเอาตำแหน่งที่ 5 เราต้องมีค่าพิชิต 8,100 ของรางวัลที่เราได้รับนะฮะก็จะเป็นวงแหวน 35,000 ปี 2 วงด้วยกัน อย่างน้อยๆผมว่าน่าจะต้องมีเป็นพันเพชรน่ะแต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ค่อนข้างคุ้มนะเพราะเราจะได้รับวงแหวน 35,000 ปีถึง 2 วง ส่วนที่ผมเล่นกิจกรรมวันนี้นะครับผมก็ได้ไป 5,000 กว่าแต้มเพราะผมไม่มีเพชรกดต่อนะครับถ้ามีเพชรดองสักหน่อยนะงั้นก็ได้ชิลไปแล้วนะครับนี่ก็คือในส่วนของกิจกรรมศึก4สำนักซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะจะทำให้เราเนี่ยได้รับของรางวัลเยอะมากๆและเป็นของรางวัลที่ช่วยเพิ่มค่าพลังได้ดีถัดมาดูในส่วนของวันนี้วันที่ 11 ผมทำอะไรไปบ้างเอาจริงๆวันนี้แทบไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะครับคิดตั้นค่อนข้างจำกัดใช่ไหมเราก็เลยต้องรอช่วงเวลากิจกรรมในการเล่นผมก็ไปเล่นกิจกรรมนี้ก่อนเลยนะครับโลกประกาศจับเพื่อไปหากระดูกใส่ตัวละครสายที่เราขาดนะครับผมก็ได้ไปหากระดูกสายซับได้ 10,000 ปีมาชิ้นหนึ่งและมีกระดูกของสายว่องไวได้ 10,000 ปีมาชิ้นหนึ่งเช่นกันนะครับส่วนสายโจมตีหนักเนี่ยผมไม่ได้นะเรียกได้ว่าเกลือมากๆแต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พวกกระดูกเราก็ยังได้เศษกระดูกเพื่อมาอัปเกรดเลเวลอันนี้ก็จะเป็นการดันพลังแล้วนะครับส่วนการทำนอกเหนือไปกว่านี้ผมก็ได้มาทำการปลุกพลังวิญญาณปลุกไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับค่าความโชคดีประมาณ 40 หน่อยๆนะได้ตัวละครหมาหงจิ้นมา1ตัวเป็นตัวละครที่ปรารถนาจริงๆก็อยากได้ตัวละครอื่นนะแต่หมาหงจิ้นมาก่อนนะครับก็เลยสามารถอัปเกรดหมาหงจิ้นขึ้นสู่4ดาวได้ที่ทำนอกเหนือไปกว่านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของขอนนะฮาวเทียนในวันนี้นะครับผมทำคะแนนไปที่130 แต้มผมว่ากะจะไปทำเพิ่มอยู่นะครับอีกสัก5แต้มหรือถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะได้สัก10แต้มมากเพราะถ้าวันนี้ผมทำได้140แต้มใช่ไหมพรุ่งนี้ผมก็แค่ทำ130แต้มผมก็จะได้รับวงแหวน 50,000 ปีแล้วนะครับแต่ถ้าวันนี้ผมทำไม่ได้ยังอยู่ได้แค่130แต้มใช่ไหมพรุ่งนี้ผมก็ต้องทำให้ได้140แต้มซึ่งพรุ่งนี้ก็จะยากมากๆผมคิดว่าน่าจะยากกว่าวันนี้อีกนะครับเผลอๆก็อาจจะไม่ได้อย่างที่เกิดนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วส่วนอันดับของวันนี้นะครับผมทำได้อันดับ24แล้วก็อันดับโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่27ก็จะแน่นอนแล้วนะครับเพราะผมติด top 50ส่วนของในร้านค้าสมบัติฮาวเทียนวันนี้ผมไม่ได้อัปเกรดเลเวล43ไงเพชรก็เลยไม่มีพอซื้อ buff เพิ่มเติมอีกถุงหนึ่งมันขาดไปถุงหนึ่งจากที่ผมดูผมคิดว่าผมก็ขาดอยู่แล้วใช่ไหมผมก็เลยมาแลกของนะครับก็จะเป็นในส่วนของตั๋วนี่เลยครับผมแลกไปทั้งหมด7ใบด้วยกันกะเอาไปเปิดตัวละครแล้วนะครับ ผมคิดว่าเหรียญห้าวเทียนเนี่ยยังไงก็น่าจะไม่พอสุ่มตัวละครระดับ SSR ค่อนข้างเสียดายนะแต่ก็ต้องทำใจนิดหน่อยนะครับส่วนกิจกรรมรายวันนะครับผมก็ได้ทำหมดเป็นที่เรียบร้อยต่อมามาดูในส่วนของการอัปเดตทีมอย่างที่เห็นว่าคะแนนทีมตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 26,750 พลังของหมาจิ้นก็อยู่ที่ 50,000 เลเวล 41 นะครับพลังวิญญาณอยู่ปรมาจารย์วิญญาณตอนนี้จะอยู่เยี่ยมยอดเลเวล 17 ดูดซับสมุนไพรเนี่ยยังอยู่เท่าเดิมนะครับ ส่วนการเพิ่มแต้มผมก็จะลงไปที่ Attack อย่างเดียวเนาะ ตอนนี้บวก Attack มา 13% กระดูกวิญญาณนะครับ ก็ไปผสมชิปเศษ ได้แค่ระดับ SSR มา นอกนั้นก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ ส่วนวิญญาณยุทธก็มีใส่ 25,000 ปี 35,000 ปี 25,000 ปี แล้วก็ 30,000 ปี ก็ได้ผลหมดแล้วนะครับ 25,000 ปี ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตัวแบกชั้นดีเลยนะครับ 4 ดาวเนี่ยพาแบกได้เยอะเลยนะส่วนตัวถัดมานะครับริวเออร์หลงคะแนน 45,000 นะครับ เลเวล 41 อยู่ปรมาจารย์วิญญาณทักษะ 1 เดียว เพิ่มแต้มจะลงไปที่ Attack อย่างเดียวนะครับ ส่วนกระดูกวิญญาณได้กระดูกขา 10,000 ปีมาชิ้นหนึ่ง วิญญาณยุทธมี 30,000 ปี 25,000 ปี 20,000 ปี แล้วก็ 25,000 ปี ตัวที่ 3 นะครับหลิวเออร์หลงคะแนน 32,000 เลเวล 41 นะฮะ แล้วก็อยู่ปรมาจารย์วิญญาณ ทักษะเยี่ยมยอดนะครับ แล้วก็ดูดซับสมุนไพรเพิ่มเข้าไปอีก การเพิ่มแต้มจะลงไปที่ speed และกระดูกสายควบคุมเนี่ย รู้สึกผมจะได้ 10,000 ปีอันนี้มาชิ้นหนึ่งมั้ง หรือมีอยู่แล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ค่อนข้างจำไม่ได้นะครับ วิญญาณยุทธก็มีใส่ 15,000 ปี 25,000 ปี 25,000 ปี 15,000 ปีนะครับ ไต้ซือคะแนน 28,000 เลเวล 40 อยู่ปรมาจารย์วิญญาณ ทักษะเยี่ยมยอดเลเวล 1 เพิ่มแต้มลง Attack นะครับ ส่วนกระดูกยังมีเท่าเดิมนะ วิญญาณยุทธนะครับ 15,000 ปี 2 วง 10,000 ปี แล้วก็ 20,000 ปี ตัวที่ 5 นะครับ 1 ฝึงจื้อ พลัง 27,000 เวล 40 อยู่ปรมาจารย์วิญญาณ ทักษะเยี่ยมยอดเลเวล 10 อ่ะ อัพขึ้นสู่ 5 ดาวเลยแล้วกันนะครับ เอ้า ขาดชิ้นหนึ่งไม่นะ ขาดเฉย ส่วนกระดูกมี 10,000 ปีมาใหม่ วิญญาณยุทธ 25,000 ปี 15,000 ปี 15,000 ปี แล้วก็ 10,000 ปี ไปเฉินเซียง เลเวล 40 อยู่อัคราจารย์วิญญาณบวก 3 ยังไม่ได้เพิ่มด้วยฮะ แล้วก็เยี่ยมยอดเลเวล 1 เพิ่ม status ลง speed กระดูกวิญญาณประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิญญาณยุทธมีใส่ 20,000 ปี 2 วง แล้วก็ 15,000 ปี 1 วง นี่ก็จะเป็นการอัปเดตตัวละครทีมณปัจจุบันของสายฟรีวันที่ 11 พรุ่งนี้เราก็น่าจะหาเพชรเพิ่มได้แล้วนะครับ จากการผ่านด่านเพิ่มเติม วันนี้ค่อนข้างอนาถนิดหน่อย เพราะเพชรไม่มีจะใช้เลย และการที่ผมสามารถทำหมาหงจินขึ้นสู่ 4 ดาวได้ทำให้ผมปลดล็อกลังสำรวจ เป็นลังสำรวจเลเวล 40 ตรงนี้ คือในการที่เราจะลงลังสำรวจอันนี้ได้นะครับ ตัวละครของเราเนี่ยต้องมีเลเวล 40 และต้องมีตัวละครระดับ SSR 8 ตัวรวมถึงต้องมี SSR 4 ดาว 2 ตัว ลังนี้ถึงจะเปิด และลังหน้านะครับ อสูรนรก ผมก็ต้องมีตัวละคร 5 ดาว 2 ตัวนะครับ แล้วก็ SSR 12 ตัว อันนี้น่าจะไม่ได้นะ <laughs> น่าจะอยู่ตรงนี้ยาวๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งก่อนเนาะ และนี่แหละครับก็คือการอัปเดตในวันที่ 11 ของสายฟรี หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้ากับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ